วัสดีจ้าพี่น้องวัยรุ่นทุกคนนะจ้า มื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งนะจ้า วันว่างนะจ้า มื้อนี้ก็มีออเดอร์เข้านะจ้า สบจังหวะที่สิออกข้างนอกพอดีนะจ้า เฮาก็สิมาส่งของให้ลูกค้ากันเลยนะจ้า ปลายทางจังหวัดขอนแก่นเด้อ นี่เนาะจ้า เรามาถึงขนส่งแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิทำการเข้าไปกดบัตรคิวนะจ้า เพื่อไปส่งของให้ลูกค้ากันจ้า เพื่อลูกค้าจะไม่รอนานเนาะคะ นี่นะคะ เราก็มากดบัตรคิวนะจ๊ะ เพื่อรอคิวต่อคิวนะคะ ไปส่งของนะคะ มื้อนี้ก็มีส่งของนะจ้า แล้วก็มีภารกิจไปส่งงวดรถจ้า มื้อนี้ก็สิไปหาลัดเลาะห้างพู้นล่ะจ้า ไปหาขนมหวานกินก่อนจ้า อยู่ว่างไม่ได้นะคะ มันร้อนค่ะ ต้องหาหม่องไปจ้า นี่จ้า ออกมาแล้วเนาะจ้า จากขนส่งเนาะจ้า ก็ตัดภาพมาที่นี่เนาะจ้า ห้างเลยเนาะจ้า เฮาก็สิไปหาธนาคารที่เฮาส่งงวดรถเนาะจ้า เป็นงวดรถงวดแรกเด้อ เพิ่งไปถอยมาใหม่เนาะจ้า น้องเทาของเรานะคะ ได้เวลาส่งงวดรถแล้ว เสียเงินแล้วพี่น้อง นี่เนาะจ้า หลังจากที่เฮาส่งงวดรถเรียบร้อยจ้า เฮาก็สิมาหาขนมหวานกินก่อนจ้า ก่อนกลับบ้านนี่เนาะจ้า ถ้าไม่หาขนมหวานกินก่อนกลับเราไม่ยอมนะคะ เฮาต้องหาก่อนจ้า นี่เนาะจ้า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนจ้า ได้เวลากลับบ้านไปหานอนเว็นแล้วจ้า นี่เนาะจ้า 1 วันก็สิบ่มีหยังจ้า กลับไปฮอดบ้านก็สิไปนอนรองานเนาะจ้า เพราะว่าเราทำงานเหมานะจ๊ะ ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยไปก่อน